สวัสดีครับวิทย์จากช่องคาดีๆรีวิวนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาพี่มาชมรถ โตโยต้า อัลติส 1.6 นะครับ มีทั้งหมด3คันนะครับที่จะ ให้พี่ชมกันในวันนี้นะครับ ก็ อัลติสเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยครับที่ประหยัดเพราะว่ามี เครื่องยนต์หรืออะไรค่อนข้างเยอะนะครับ รถก็ทนทานใช้เป็น10ปีก็ไม่พังนะครับ อันนี้ยืนยันจากทาง ผู้ขับแท็กซี่นะครับยืนยันกันทุกคนว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แข็งแรงมากทนทานมากนะครับ มาชมคันแรกกันเลยนะครับ คันแรกนะครับจะเป็น อัลติสนะครับ 1.6G ปี 2018 นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 160,000 นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับคันนี้ สีเทาเบาะครีมนะครับสภาพสวย ไมล์น้อยนะครับ ภายในกันนะครับ สวยกริบเลยนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับรถ เป็นเบาะหนังนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับคันนี้ ซื้อไปถือว่าคุ้มนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ก็สวยงามนะครับเป็นรถ ค่อนข้างที่จะ สวยงามโฉบเฉี่ยวแล้วก็ใช้คุ้มนะครับ ด้านหน้า มาดูคันที่2กันดีกว่าครับคันที่2นะครับจะเป็น อัลติสตัวนี้จะเป็น 1.6 นะครับ E CNG นะครับคันนี้จะเป็นรถที่ติดแก๊สมาจากโรงงานนะครับ ปี 2018 ไมล์อยู่ที่ 160,000 นะครับราคาจะอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับคันนี้ ทั้งประหยัดทั้ง ประหยัดลงไปกว่าเพราะว่าใช้แก๊สนะครับใช้แก๊ส CNG นะครับ สวยงามนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมาตรฐานเดิมในการตรวจเช็ครถจะไม่เคยชนไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับรถ เรามาดูภายในกันครับ ภายในสีครีมนะครับ ใหม่นะครับข้างในสวยสวยงามเลยนะครับใหม่เอี่ยมเลย สภาพ ครับผมมาชมคันที่ 3 กันเลยนะครับ คันนี้จะเป็น อัลติส 1.6G นะครับ ปี 2018 ไมล์ 140,000 นะครับ สีขาวคันนี้คันสุดท้ายนะครับ จะเป็นคันสีขาว คันนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ภายในสีครีมนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำเช่นกันนะครับ ภายในดูสะอาดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบนะครับ กลิ่นหอมใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ ก็พาชมครบทั้ง 3 รุ่นแล้วนะครับ หากพี่ๆสนใจคันไหนก็แจ้งมาที่ผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่นี้นะครับ ทางเพจผมหรือว่าทางแชทไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลงไว้รายละเอียดไว้ให้นะครับ หรือทางไลน์แอดก็ได้นะครับ ก็ทั้ง 3 รุ่น 3 คันนี้ฝากพี่ๆช่วยดูด้วยนะครับ ยังไงก่อนอื่นก่อนจากกันก็ขอรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำงานในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ